สบายดีตอนสวยพี่น้อง น้องเนยได้ของมาฝากอีกแล้วป้าลุง
อันเรื่องเพิ่นเรื่องเมื่อไรเฮ้ย
เฮ็ดเฮ็ด
ไปจะหลีดเมื่อปลาเลยเฮ้ย
เฮ็ด
ได้ยังมาฝากจ้ะ
เฮ็ด
เฮ็ดเจ้าเลยไอ้ตะหลีดเมื่อปลาเลยนะไปแต่เลยตะหลีดเด้
หลีดเมื่อแล้วดิ
ไอ้ตะหลีดเมื่อเลยเฮ้ย
เฮ็ดยังให้ช่วย
ไอ้แน่นำเฮ็ดเกิดแดงๆ
หลีดก็เขาเมื่อแล้วถือ พอดาวบอกสอนพอดาวแม่น้ำบอกสอนแต่สิเป็นอะไรฟังก็ฟังบ่ฟังก็แล้วแต่นางบัดนี้เขาก็ปล่อยไว้พี่น้องเอ้ยถ้ายังเป็นคือเก่า
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
อยู่บ่ว่าน้ำลายไหลนี่เป็นเถื่อแล้ว
เฮ็ดหยัง
โอ้ยมันกระมุนมาเลยนะเอ้ย
ใครน่ะแม่
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเออให้เดาบ่ซะเฮ็ดเพาะนั่นนี่นะ
เฮ็ดกอ
บ่ถือเฮ็ดก่อแล้วก็เฮ็ดปวก
ฮะ อุ้ยเฮ็ดกอออกเดี๋ยวได้นี่
ฮะเพิ่นหายเถอะ
เฮ็ดปวก
ดอกเดียว
บอกตาไปนี่นะ
ปวกตาบ
บอกตาเอาไว้เอาไว้
ปวกตาบไปหวยอันนี้
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้
ปวกตาบที่ได้ขี้ดินทราย
เฮ็ดอันนี้เขาบ่เคยกินบ่กินได้เลย
ไป
ก็ตายก็จูด
เฮ็ดผู้ชมม่วนจุกูผู้แล
อืม
อุ้ยเฮ็ดไข่
เออเออส่งก็ส่งเฮ็ดไข่พี่น้องอันจีตามปุ่นแซ่บ
อุ้ยเฮ็ดเผิง
เฮ็ดเผิงอันนี้เขาเคยกินเฮ็ดเผิงเขา ไว้ใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยยายน้องเนย
อุ้ยเฮ็ดเผิง
อ่ะคือรอ
เออมันออกเป็นหมู่ได้เฮ็ดเผิงอันนี้ดามันโคกบ่ออกบ่
อืม บ่มี
อุ้ยเฮ็ดก่อ
ยืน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 
เฮ็ดก่อนี่
อ๋อ ตัวดอกเป็นนี่คักเลย
ยืนไม่ได้ไปกินนมอ่ะยืนยืนเด็กเอากินดี
อืม หาก ถ้าไม่ห้ามบ่อันนี้กันมันจะ
กินคนดีเด้
เป็นนอนมีนอน เจาะมันหลาย
อ้าวมันนี่คือใหญ่ไว้เท่มันค่ะอ่ะคือใหญ่เลยมัน
อืม
หัวใหญ่เมื่อคืนหนึ่งก็ใหญ่แล้วนะฮะใหญ่
อ่ะคือใหญ่เลยนี่
เฮ็ดก่อพยาเฮ็ดก่อ
บ่ได้น่ะที่มันเถาอ่ะ
อืม
ไม่ได้จะกักอีกจำ
ห้าจีดอนฮอเลยนะ
ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่
บ่
อ่าได้
อืม
เราเป็นร้อนหอบ่ตัวนี้บ่เอามันเถาแฮง
คือเก่าเลย มันนี่คือใหญ่ไว้แต่
เผื่อ อุ้ยดาวนี่อยากได้แบบนี้เด้ ต้มๆแบบนี้
บับุบับที่เข่งก็
แข็งกึกกึก
นี่นะแม่
เฮ้ย อ่าแต่แต่แล้วผู้ดีแก่แก่ก็ลูก
นี่นะ เออแบบนี้เลยนี่นะ
มันจะกินนมบ่กินนมกินนม
จักว่าเราได้ลายอยู่บ่จัก
กินนมกินนม
จะว่ามันออกแค่ไหนวะเนี่ย
เออ
แค่วงไม้ล่มนะ
ไม่รู้ว่าจะปืนนมมากินแล้วคุณอยู่ห่าง
<laughs> ดูคอย
เห็ดคือ
ฮัด
เอาไว้เอาไว้ไว้จีตำป่นแมลงเนาะ
จะกินนมคุณอยู่ห่างไปแล้ว
จะต้องแม่ว่ายังมีแต่เล่นซื่อ
ขอบใจหลายๆนี่ยายไปแล้วปะ อืม
มามาที่ปืนนมมากิโลเขาอยู่จากห้าโอ้ย
เอาไว้ ลงมาทงนาอีกแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมกะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวที่เฮาซื้อนำพ่อน้องหลีดนั่นแหละเนาะพี่น้อง มื้อก่อนนะเฮาว่าสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งแล้วเฮาบ่ได้ไป มื้อนี้พอดีลูกหลับแล้วก็ น้องเนยก็ไปเลี้ยงงัวนำแม่ย่าแล้วก็เฮาก็ ให้พ่อเพิ่นเฝ้าลูกก็เลยเลาะมาเลาะทุ่งนา งามอยู่บ่พี่น้องข้าวปีนี้ ธรรมดาอยู่เนาะกลางๆ รอเบิ่งข้าวอีกก่อน แล้วก็สิลงไปรอเบิ่งเห็ดนำอยู่แคมแคมห้วยบ่อนที่เคยเก็บเนาะจ้ะ เท่านี้ก็บ่ค่อยงามปานใด เถียงนาน้องเนย เขียวงามอยู่แล้วนี่ หญ้าก็มีบ่หลาย ปานใดเขตนี่ แต่ว่าปีกายนี่หลายหลายได้ ให้นี่บ่งามให้ ห่างๆ แคมเถียงนาน้องเนยหั่น แต่กกแต่กอเบิดแล้วได้พี่น้องเอ้ยเขาสูง โอ้น้ำสางยายน้องเนยขุดอยู่สองสามบ่อน ตัวบ่ใส่ปานใด แล้วก็ตักใส่อันนี้ละ อืมนี่ แล้วก็เราก็ไปเอาน้ำก๊อก คือยามแล้งเราก็ไปเอาน้ำก๊อก ใช้น้ำก๊อกแต่ว่ายามนี้เราก็ใส่พอได้ ใส่ ซักเครื่องหยังก็ ใส่ในนี้ งามอยู่นะ ห่างๆ มาเบิ่งข้าวหน้าให้ใหญ่เฮาพี่น้องเอ้ย ให้ใหญ่เฮาเลย ธรรมดา มันติดเพียเด้ช่วงนั้น แต่ก็ซีบไปแล้วล่ะ แต่ก็ยังบ่พ้นอยู่เพียนะก็โอ้ย เขาปีนี้บ่ว่าหน้าไผก็ติดคือกัน ให้ใหญ่เฮา ตอนขาดนั่นโอ้ยแห่งก็ใหญ่ดีละห่าง ดำแล้วก็ให้บ่ใหญ่ปานใดปีนี้บ่ค่อยมีปลาปานใดพี่น้อง บ่ได้มาใส่เบ็ด เบ็ดก็บ่ถูก ถูกอยู่ก็ บ่หลายเท่าปีที่แล้ว มันเสมอกันพอได้เกี่ยวอยู่ดอก ไปไปไป มาลงมานำเบิดชุโต ป๊าดโถอันนี้นะ สูงแห้งเลยท่านนี่ปีกายนี่เสียหลายเลยท่านนี่นะมันเปื่อยนำ ดำแล้วคนเปื่อย ไปไปเร็วเร็วเร็ว ตัวเฮาย่างอันนี้นั่นจกเกียกจกเกียกก็ได้ค่ะมีปลามีแต่ม้อยอยู่ ปลาซิวก็บ่เห็น ปีนี้ สิมีก็ดำหน่อยหั่นแหละเนาะ มันตันน้ำไว้อยู่ได้นี่ แต่เก่าแท้ทอนี่แหละ อืม เนี่ยก็มีอยู่บ่หลายปานใด ได้ปลาซิวก็เห็นมันหัวส่องๆอยู่ได้ หากสิบ่หลายเท่าปีกาย ดาวมาตัดหญ้าแท้นี่ ถ้ามาตัดแล้วเขาก็มาลักเกี่ยวเอากลางคืน โอ้บ่น่ะคืองามพิเศษแท้ ป๊าดหญ้ายังคือมาหลายแท้ ว่าหญ้าบ่มีหลาย หลายคือเก่าหญ้า นี่ผู้แซวให้หน้าให้ใหญ่ เท่านี้บ่งามเท่านี้มันเป็นดิน เป็นดินเค็มอะนะมันก็เลยบ่งาม นะใบแห้งเหี่ยวนี่ ฝนบ่ตกนี่ตายเด้นี่ มีปลาคอเลี้ยงลูกอยู่บ่เนาะ มีแต่ปลาซิว นี่แม่นข้าวที่เราซื้อนำพ่อน้องหลีดพี่น้อง มันก็เริ่มเคี้ยวขึ้นมาแน่แล้ว นะฮอดขั้นนั้นน่ะ เราเห็นลูกปลา ลอยแซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ย ลูกปลาคอได้นี่ พี่น้องอาจสิบ่เห็น ชัดปานใด ลูกปลาคอแม่มันก็เลี้ยงอยู่ในนี้แหละ ปลาคอกับปลาเค็ง ได้รู้ลิรู้ลิโมเมนปลาซิวกลมเบิ่งกะคักปะอ้าวลูกปลาคอ นี่กับไฮนี่พี่น้องแต่ว่าซุมนี้นะสิบ่มันหันปานใด มันเปื่อยน้ำเด้นะมันเปื่อยเบิดนะ อาจสิได้อยู่ก็ส่วนหน่อยหั้นแหละเนาะ สิมาได้ให้เทิงนี่แหละ งามอยู่ให้เทิงดู นี่สิเป็นข้าวข้าวเจ้านี่ เฮามาหว่านปุ๋ย แล้วก็มาฉีดข้าว กับให้เทิงนะให้น้อยให้นั่นนะมันตายมัน มันบ่ทันงามมันเรื่องจะรอดอยู่ให้น้อยๆนั่นแหละ อุ้ยดูปลาเค็งพี่น้องนะ นี่มันสิได้ได้นี่ ถ้าไม่ได้รำแต่หัวปีมันสิงามสำนีเบิดนะ เราว่าบ่ได้ดำ อืม ได้ให้นี่แหละก็จะได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็เริ่มเขียวงามแน่แล้ว ปุ๋ยมาหว่าน ให้ดุมนี่ก็ ยังบ่ทันได้ขึ้น จักมันสิรอดหรือมันสิเป็นอะไรแหละ อะไรขยามันไปซื้อเลย งามอยู่ดอกเนาะพี่น้อง มาสีดมาหว่านปุ๋ยใส่แล้ว เราบ่ได้ใส่ปุ๋ย แม่มันอยู่ในอุ่ม มีเสียงจุ่มๆ อือมาก็ลงมาเบิดกูโต หาเรามึงเฮ็ดกันเด้อบัดนี้ เข้าป่าหาเรามึงเฮ็ดก่อนยายน้องเนยเป็นได้เฮ็ดก่อ มาเบิ่งบอลเฮา เคยเก็บมันได้เฮ็ดก่อก็ได้ จะเราได้ในไสยายก็ เทื่อแล้วก็ โอ้ ได้แล้วก็มาให้กินอยู่ยายน้องเนยมันก็ปวกสั้นออกบ่ปีนี้ ออกดูมันหาออกบ่หลายปวกอันนั้นนะดอกดำๆน้อยๆนี่ ปีกายนี่อุ้ย ออกหลายแถวนี้แม่นเบิด จนเขาได้มานั่งเผา ปีนี้คือบ่เห็นแถวนี้เลย น้องมาเห็นเห็ดแล้ว เหลือเก็บเขาบ่เนาะหรือจังใด นี่ เป็นเห็ดผึ่งอันนี้ ดอกดำๆเห็ดผึ่งอิหยังเนาะนี่ พี่น้องคอมเมนต์บอกเฮาเด้อ กินได้บ่เนาะ คือเป็นอันนี้ เหมือนเห็ดผึ่งตับควายบ่พี่น้อง นี่ แต่ว่าเฮาก็สิเก็บเอา กินได้ติเห็ดผึ่งอันนี้ ดอกนานาเนี่ย ต้องมาถามแม่ย่าก่อน เห็นเขาเขี่ย ลงมาหอดถ้วย พี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยนี่มันแม่นเฮ็ดอิหยัง กินได้บ่ เพราะว่า เบิ่งก่อนเด้อหมุนไปก่อน เหลืองๆนี่มันคือเฮ็ดอิหยังวะ พี่น้องเคยบอกอยู่นะเฮ็ดอันนี้นะ อะไรคือลืม เฮ็ดมันปูเออแม่นบ่พี่น้อง หึ เพราะมันสิแม่นเด้ เนี่ย ดอกลักษณะแบบนี้ ขามันก็แบบนี้ แม่นบ่เฮ็ดมันปูนะ ออกลายอยู่ได้นี่ อืมถั่วพี่เบิดน่ะ เฮ็ดอะไรกินเฮ็ดอันนี้นะ มันคือบ่เคยเก็บไปแกงจักเทื่อแท้ มันปลูบ่นี่ เก็บมือให้บ่ดาวเบิ่งก่อน แม่นบ่ น่ะ แม่นบ่แม่นก็เก็บเอาแล้ววะ เฮ็ดมันปูหั่นแหละเนาะ เคยเก็บอยู่วิกายกับน้องเนย ถ้าบ่แม่นแล้วก็ถิ้มมันยังดอกอ่อนดอกน้อยอยู่ พี่น้องเคยกินบ่เฮ็ดเหลืองๆ มันหลายอยู่เด้พี่ หาข้างลาวเฮาเขาบ่นิยมกินปานใดเด้ ใส่แกงใหม่จักว่าแซ่บบ่จักเนาะ เก็บมาให้พ่อดาวเบิ่งก่อน ป้าจุ่มทางนี้งามมาดิ มันแคมหัวอย่างตก เฮาว่าเฮามาเจอสิ่งที่เฮาตามหาล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนแรกว่าสิเมื่อขึ้นเมื่ออะไรได้นี่ โอ้ยสิเอาได้บ่เนาะ มันคืออยู่สั้นหวยสั้นแท้ ป้าเถอะออกอยู่ลุ่มพี่ อึ๊บมันแมนอยู่บ่ โอ้แมนพี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮ็ดก่อนี่ ดอกแดงๆดอกหนาๆนั่นนี่ ฮะก็ได้ดอกแรก พอแล้วโอ้ยน้ำไผ่ดอกแรกของปีนี่ ฮะก็สิได้มาเก็บ